สวัสดีครับ วันนี้ช่อง toto go now นะครับ จะมารีวิวแอร์เคลื่อนที่นะครับ ยี่ห้อ TCL นะครับผมซึ่งผมผมซื้อมาในราคาประมาณ ห้าพัน กว่าบาทช่วงลดราคานะครับผม ตัวนี้เป็นแอร์เคลื่อนที่ยี่ห้อ TCL เก้าพัน BTU นะครับผมรูปทรงสวยงามนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูโหมดการทำงานของตัวแอร์กันก่อนนะครับผม อันดับแรกเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับผมเป็นแบบกดนะครับ เหมือน touch screen แต่ไม่ใช่นะครับผมเป็นแบบกดกดลงไปนิดเดียวนะครับ สัมผัสนิดเดียว แล้วก็โหมดนะครับก็จะมีโหมดแอร์นะครับไล่ความชื้นแล้วก็เป็นโหมดพัดลมนะครับผม แล้วก็มีที่ปรับลดอุณหภูมินะครับ ลดลงได้ต่ำสุด สิบแปด องศานะครับ ตัวนี้ก็โหมดเอ่อเป็นปุ่มเพิ่มนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มสำหรับระดับความแรงของลมนะครับ ผมเป็น fan speed นะครับ มี low กับ high นะครับผมแล้วก็มีตั้งเวลาปิดเครื่องได้ด้วยนะครับผมอ่ะทีนี้ในส่วนของตัวแอร์นะครับผมก็จะมีตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรล่ะตัวปรับนะครับ ระดับความสูงต่ำนะครับนะครับผมปรับมือนะครับ ข้างในก็จะมีปรับซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ ช่องแอร์จะเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ เป็นพัดลมกระรอกเล็กอยู่ตรงนี้เป็นครึ่งหนึ่งนะครับผมส่วนด้านหลังนะครับผมให้ดูนิดนึง ผมต่อท่อไปแล้วนะครับ ผมให้ดูด้านหลังนิดนึงนะ ด้านหลังนะครับ ผมก็จะมีตัวคอยเย็นอยู่ข้างบน คอยร้อนอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลมร้อนนะครับ ต่อท่อที่เขาแถมมาให้ต่อออกไปตรงหน้าต่างตรงนู้นนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ เอาไว้วัดความเย็นอุณหภูมินะครับ อย่างเช่นเราตั้งไว้ ยี่สิบสอง ถ้าอุณหภูมิได้ ยี่สิบสอง แล้วมันก็จะตัวคอมเพรสเซอร์ก็จะตัดนะครับผม เป็นการประหยัดไฟไปในตัวนะครับผมแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นคอยร้อนนะครับผม มีตัวท่อน้ำทิ้งอยู่ข้างล่างนะครับผม ตรงนี้เขาเรียกท่อน้ำทิ้งหรือเปล่า ที่ปล่อยน้ำทิ้งนะครับผม อ่าข้างบนก็จะเป็นที่ระบายน้ำทิ้งเหมือนกันนะครับผม ที่มันไหลออกมาผ่านจากข้างบน แอร์ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องต่อท่อน้ำทิ้งนะครับ เพราะมีช่องระบายน้ำอยู่สองที่ มันจะมีระบบมอเตอร์ดูดน้ำจากที่น้ำแอร์นะครับผม ที่มันอยู่ในกระเป๋าข้างล่างตรงนี้ดูดขึ้นมาเพื่อที่จะมาผ่านตัวคอยเย็นข้างบนทำให้แอร์มันเย็นเย็นเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผม ยกเว้นเสียแต่ตรงนี้จะเต็มนะครับ ถ้ามันเต็มปุ๊บมันจะขึ้นสัญลักษณ์เป็นรูปรูปตัว F นะครับ ไม่แน่ใจว่า เอฟ แอล หรือเปล่า ไปตรงนี้แล้วแอร์จะตัดการทำงานนะครับ มันจะไม่ทำงานจนกว่าตัวนี้นะครับผม เราจะปล่อยน้ำตรงนี้นะครับ มันมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ ปล่อยทิ้งไปแล้วมันถึงจะทำงานได้นะครับผม แต่ว่าใช้ระยะเวลาก็หลายเดือนนะครับผม แต่ในในบางทีผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าแอร์แอร์เครื่องนี้บางทีมันใช้เวลาเร็วเกินไปนะครับผม ผมต้องมาปล่อยน้ำตรงนี้นะครับผม ผมก็เลย เอ่อลองทดสอบด้วยการต่อท่อออกข้างท่อเล็กๆนะมาเสียบใส่ตลอดเวลาเลยนะครับผมใส่ตัวข้างบนนี้ให้น้ำมันออกไปนะครับมันก็ช่วยได้ นะครับผมน้ำมันก็ไม่เต็ม นะครับผม ไงก็แนะนำกันได้นะครับผมก็ใช้วิธีการของผมเองนะครับแต่แอร์นะครับใช้กับห้องสามคูณสาม สามคูณสามเมตรนะครับก็ถือว่าเย็นแต่ไม่ได้ฉ่ำนะครับผมเพราะว่า ลมแอร์ตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันมีช่องเล็กตรงนี้เนาะก็ใช้เวลา สักแป๊บหนึ่งนะครับผมเย็นแต่ไม่ได้ฉ่ำนะครับถ้าเราอยู่ใกล้ๆมันก็จะเหมือนเราอยู่แอร์ในรถยนต์นะครับผม เอ่อ แล้วก็ในส่วนของเสียงนะครับผมเสียงก็ไม่ได้ดังถึงขั้นรบกวนมากนะครับผมตอนนี้ผมใช้ low เดี๋ยวผมจะเปิดเป็น high นะครับ ตอนนี้คือคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับผมเดี๋ยวเสียงจะ อ่าเสียงดังขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ เสียงดังขึ้นมาแล้วนิดนึงนะครับผมเห็นไหมฮะ แอร์สัมผัสได้นะครับอยากให้ดูความความแรงของตัวแอร์ นี่นะครับ เป็นความแรงของตัวแอร์ แรงนะครับผมนี่ นี่นะครับ แอร์แรงนะไม่ใช่แอร์ไม่แรงนะ นี่นะครับผมก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมหรือใครที่มีความรู้เรื่องอื่นๆที่จะแนะนำแนะนำได้เลยนะครับผม ผมว่าใช้มาประมาณสี่เดือนแล้วนะครับผมก็ก็ไม่ค่อยเปิดบ่อยนะครับผมเพราะว่าไม่ไม่ได้อยู่ห้องนี้ตลอดนะครับผมก็ เย็นแต่ยังไม่ฉ่ำนะครับผมบางคนบอกว่ามันฉ่ำแต่ผมเนี่ยใช้ประสบการณ์ผมจริงๆเลยนะครับผมมันไม่ฉ่ำเนื่องจากว่าผมผมดูแล้วมันน่าจะมีในเรื่องของความร้อนที่มันสะสมอยู่ตรงด้านหลังนะครับทำให้ ตัวตัดเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์เนี่ยมันไม่ค่อยตัดนะครับผมตัดช้าบ้างนะครับผมแต่ก็ สามารถใช้งานได้คลายร้อนได้เหมือนกันนะครับผมอาจจะใช้กับมุ้งแอร์อาจจะดีขึ้นนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่อง toto go now ด้วยนะครับผมมีสาระดีๆแล้วก็จะรีวิวของทุกอย่างที่ซื้อมาให้ได้ดูให้ได้ชมกันนะครับผม แนะนำกันได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ